โอ้ยปวดหัวปวดหัวจริงๆอะไรอะไรมันสับสนวุ่นวายไปหมด หืมอีนางพิมพ์น่ะมันปากอยู่ไม่สุข เออคุณหมอเคยเห็นม้าไหมคะ ปากมันยาวแล้วก็กว้างด้วยค่ะ พูดถึงความกว้างดิฉันว่าแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะยังกว้างไม่เท่าไหร่นะคะพ่อพิพัฒน์เคยบอกดิฉันว่าแม่น้ำมิสซิสซิปปีน่ะกว้างกว่า อีตาสอนนั่นก็อีกคนหนึ่งชอบเถียงดีนะ ใครพูดถึง
อ๋อเดี๋ยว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 ก่อนคุณประกานั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง
โอ้ยคราวนี้ทำไมหายเรื่องโรงพยาบาลที่จะสาบส่งสักทีไม่ยอมไปอีกแล้ว <sighs> ไม่รู้เป็นยังไง คนน่ะคอยด่าดิฉันเรื่อย ไปทางไหนมันก็ขอดข้อนินทา ดิฉันน่ะเป็นคนดีนะคะ ไม่เคยทำให้ใครคนไหนเดือดร้อน
อืม อืม
แต่คนมันคอยอิจฉาดิฉัน โธ่ คุณหมอค่ะ คนเรานะคะไม่มีใครอยากให้ใครได้ดีหรอกค่ะ
อืมตามปกติคุณประกาทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ไหนครับ
เออดิฉันขายของอยู่ที่ตลาดวิเศษค่ะ ตลาดอยู่แถวบ้านชังลอฝั่งธนนะคะ
และสามีคุณ สมบูรณ์ สมบูรณ์ มานี่หน่อยสิเร็ว
มาแล้วครับ
อุ้ย ในคนนี้ทำไมถึงอ้วนนักล่ะคะคุณหมอ
สมบูรณ์
ขอน้ำเย็นสักแก้วสิ
ครับ
อ่า
ทำไมอ้วนแล้วไปเจ็บหัวกันในบ้านคุณเลย
พูดถึงคนอ้วน <laughs> ดิฉันว่า
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ถามถึงสามีของคุณน่ะเวลานี้เขาทำงานที่ไหน
แต่ก่อนเป็นข้าราชการชั้นตรีเดี๋ยวนี้ปลดเกษียณแล้วโอ้ยรายนั้นน่ะไม่อยากจะเอ่ยถึงไม่เอาไหนกับใครทั้งนั้น วันไหนวันพระก็ไปคลุกอยู่ที่วัด วันอาทิตย์ก็ไปเฝ้าอยู่ที่โรงเรียนธรรมะ ที่วัดบวรนู่น แกชื่อเวกค่ะ เคยบวชพระแค่พรรษาเดียวตอนหนุ่มๆแต่ใครๆชอบเรียกมหาเวก
คุณมีลูกห้าคน
ค่ะ
เป็นชายสามอีกสองคนเป็นหญิง
อืมพูดถึงลูกนี่จะเจ็บใจนัก เลี้ยงให้ดีไม่รู้จักดี
ขอโทษนะฮะ
เฮ้ย
น้ำฝนเดือนหกตกเมื่อหกเดือนที่แล้ว
เอ่อ ครับ เอ่อ ครับ
ไอ้เหล่าลึกมันอบรมสั่งสอนจนปากเปียกปากแฉะ อืม
ครับ
เป็นพ่อพ่อของมันคนเดียวไม่เอาธุระ นี่ถ้าขาดดิฉันไปสักคนหนึ่งมันจะต้องแตกซะแหลกจะขาด ดิฉันเป็นคนรักลูกรักผัวนะคะ ไม่อย่างนั้นคงไม่ทนอยู่หรอก
ครับ
อืม
ครับทราบครับทราบครับ ครับครับ เออครับ อืม ลูกชายคนแรกของคุณประกาศชื่ออะไร
อ๋อพี่พัดค่ะเรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะ มีแฟนสวยอย่างกับนางฟ้า
พี่พัดคะ เมื่อวานเราต่างก็ได้รับปริญญา วันนี้ไม่ใช่วันที่เราควรจะร่าเริงหรอกเหรอคะทำไมพี่พัดจะต้องระแวงว่าเราจะต้องแยกจากกันล่ะ
เพราะผมมันยากจน ผมจะไปเรียนต่อเมืองนอกอย่างคุณไม่ได้ คุณกับผมนับวันแต่จะต่างกันเหมือนดอกฟ้ากับยาจก
โธ่พี่พัด ปริชาติไม่ได้รักคุณเพราะฐานะ แต่รักคุณเพราะความดีสี่ปีแล้วไม่ใช่เหรอคะที่เรารักกันมา เพียงสองปีที่ปริชาติจะต้องไปเมืองนอกทำไมจึงระแวงว่าปริชาติจะเปลี่ยนใจล่ะคะ
ที่ผมระแวง เพราะคุณพ่อตลอดจนญาติพี่น้องของคุณน่ะเกลียดผมต้องการแยกคุณไปจากผม
ปริชาตินะไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ ปริชาติมีชีวิตจิตใจเป็นของตนเอง และก็ตัดสินใจเองได้ค่ะ ขอให้เชื่อเถอะ ไม่มีใครที่สามารถที่จะแยกเราสองคนจากกันได้หรอกค่ะคุณอย่าคิดอะไรมากเลย
เออ
ฉันเชื่อว่า คนอย่างแกคงไม่มีปัญญาพาปริชาติมาที่นี่
อืมอืมเจอ
พี่วิทย์
ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาหัวตัวเองสักบ้าง
หยุดนะ
ทำไมแกจะทำไมฉัน <laughs> ถ้าฉันไม่หยุดนะ <laughs> ดูลูกมหาเวทมันยาโส แม่ของมันเป็นใครแม่ค้าต่ำๆมาโถทุย
ใจ
คือ
ทุยผิดที่เอางี้ดีกว่า ปล่อยไปหน้าที่อัวดีกว่าวิทย์อัวจัดการเอง
อย่าค่ะพี่พัดแล้วกลับกันเถอะค่ะ
โอ้ดีผมรับหน้า
ฉันไม่เกี่ยวนะ
พี่พัดไม่จำเป็นที่คุณจะต้องทำกับพี่วิทย์อย่างนี้ มันไม่จำเป็นเลย
ผม ผม
เราต้องแยกจากกัน ไม่ใช่เพราะคุณพ่อหรือใครอื่นเลย ตัวของเราเองแท้ๆ